นี่ค่ะวันนี้เราจะมา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์กันนะคะวันนี้มีงานกีฬาคชสารเกมนะคะกีฬา กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏ นะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ11แห่งนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้า มหาวิทยาลัยราชภัฏกันนะคะประตูที่1นะคะ ไฟเลี้ยวไม่เปิดหรือคะ
ไม่เลี้ยวค่ะไปเลี้ยวประตูนู้นค่ะ
อ๋อไม่เลี้ยวใช่ไหมคะอ๋อไม่เลี้ยวประตูตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเข้าหน้ามหาลัยเลยนะคะ อันนี้ค่ะนี่ป้ายมหาลัยมี กีฬา กี่ชนิด จำได้ไหมคะอันนี้เราเข้าประตูที่2กันนะคะเมื่อกี้ประตูแรกค่ะอันนี้ประตูที่2จะเป็นฝั่งธนาคารกรุงเทพนะคะฝั่งขวามือ ธนาคารกรุงเทพอาคารจอมส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสนามกีฬานะคะอันนี้จะพิธีเปิดจะเป็นวันที่26นะคะวันอังคารวันพรุ่งนี้นะจ๊ะนี่ค่ะกีฬาสนามตอนนี้นักกีฬาทั้ง11มหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดินทางมาถึงแล้วเมื่อวานนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง จะเตรียมซ้อมแข่งขันกีฬาในวันนี้นะคะสำหรับประเภทกีฬา เดี๋ยวฝั่งตะกร้อจะอยู่โรงยิมครุศาสตร์ประตูที่1เมื่อกี้ค่ะ
ถ้าเข้าประตูนั้นก็สวยแล้ว
นี่
แต่ต้องไปเข้าตรงนั้น
สุข ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะนักกีฬา เดินมาซื้อฝั่งตรงไปเป็น โรงอาหารนะคะศูนย์อาหาร นะคะหรือเราเลี้ยวไปดูประตูข้างหน้ากันนะคะ อันนี้จะเป็นริมคลองนะคะข้างคลองแล้วก็เมื่อกี้ถัดมาก่อนเลี้ยวนะคะเราจะมี แข่งที่เทคโนด้วยนะคะสนามกีฬา อันนี้ นี่ค่ะเมื่อกี้เราผ่านประตูหนึ่งมานะคะเราย้อนกลับมา
เขาเปิดตรงนี้แล้วต้องระวังนะคะรถ
เพื่อ ประตูหนึ่งค่ะอาจารย์นี่เราต้องดูรถด้วยนะคะระวังระวังอันนี้ค่ะประตูหนึ่งอาคาร41วอลเลย์ชายหาดจะอยู่ด้านหน้าถัดไปค่ะประตูหนึ่งนะคะอันนี้ค่ะด้านหน้า นะคะคชสารเกมวันที่25รถเลี้ยวเดี๋ยวรอเราก่อนนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารทั้งซ้ายทั้งขวานะคะจะมีจำหน่ายสินค้า และอาหารมากมายเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนนะคะเพราะว่ายังเช้าอยู่นะคะแล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ตึก41นะคะมุ่งหน้าไป ด้านหน้าก็จะเป็นแข่งขันมวย
31 31
31ค่ะขออภัยค่ะ31เนาะ31แล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นของฟุตซอลประเภทกีฬานะคะพอตรงไปมุ่งหน้าอีกนิดนึงนะคะ500เมตรก็จะเป็น แข่งขันมวยสากลนะคะแล้วก็มวยสมัครเล่น
ตรงนี้คืออะไรเหรอคะ
ตรงนี้ล่ะคะก็จะเป็นตึกสำนักงานอธิการบดีนะคะ เรามาทำงานนะคะ นี่เราเห็นนักกีฬาแล้วนะคะ
แล้วเรามีที่จอดไหมอ่ะ
อ๋อมีค่ะนี่จอดตรงนี้ไหม ของเราจะเป็นนักกีฬาจากสกลนครนะคะพักอาคารหนุนตรงนู้นไหมคะพักอาคาร 31 ของเรา
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาขับมอเตอร์ไซค์มา
ได้ค่ะอ่ะเรา เข้าที่ทำงานของเรานะคะ อันนี้น้องๆนักมวยแน่นอนเลยนี่ เราแอบมองนักกีฬานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา มาทำงานกันนะคะ